สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในรายวิชา ทัศนศิลป์ ป.3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่อง วาดทุกสิ่งใกล้ตัว วันนี้ครูกล้วยมีคลิปวิดีโอสื่อการเรียนรู้มาให้ทุกคนได้ชมกัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เราได้ลองฝึกสิ่งที่ควรฝึกสำหรับคนมีศิลป์กันไปแล้วนะคะนักเรียน ด้วยการฝึกใช้มุมมองและความคิดสร้างสรรค์ให้ผลงานมีความสวยงามในแบบของตัวเอง นักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะว่า ในภาพเดียวกัน แต่เรามองเห็นเส้นสีไม่เหมือนกัน จึงสร้างสรรค์ผลงานออกมา แตกต่างกันตามความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง สิ่งที่น่าชื่นชม และสิ่งที่ควรปรับปรุงในงานวาดภาพของตัวเองกันต่อเลยนะคะ สิ่งที่ชื่นชมและสิ่งที่ควรปรับปรุงในงานวาดภาพของตนเอง ในการสร้างสรรค์ผลงานวาดภาพแต่ละชิ้นนะคะ ย่อมมีสิ่งที่เจ้าของผลงานชื่นชมอยู่ในใจ เช่น เป็นผลงานที่ถ่ายทอดสิ่งที่มองเห็นได้ตรงกับความต้องการ หรือสีที่ใช้ในภาพวาดของตนเองนั้น เราเลือกใช้ได้อย่างสวยงาม หรือจะเป็นผลงานของเรานั้นมีความคิดสร้างสรรค์ แปลกใหม่ เป็นต้นนะคะ สิ่งเหล่านี้ที่ครูกล้วยยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราหรือเจ้าของผลงานมีความสุข และรู้สึกภาคภูมิใจในผลงานของตัวเองนะคะ แต่ถ้าหากนักเรียนยังรู้สึกว่าตัวเองนั้นสร้างสรรค์ผลงานยังไม่ดีเท่าที่ใจต้องการ นักเรียนควรค้นหาว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ และเราควรปรับปรุงแก้ไขในจุดนั้น เช่น ให้นักเรียนลองสังเกตตัวเองและสำรวจผลงานของตนเองนะคะ ว่าบางทีเรานั้นอาจจะยังขาดความกล้า ไม่กล้าวาดภาพ หรือไม่กล้าใช้สี หรือยังไม่ได้ใช้ความพยายามในการวาดภาพเท่าที่ควร นักเรียนก็ต้องปรับปรุงตนเองให้มีความมั่นใจในการวาดภาพมากขึ้นนะคะ หรือเราควรหมั่นฝึกฝนและใช้ความตั้งใจและความพยายามในการวาดให้มากขึ้น ซึ่งจะทำให้นักเรียนพัฒนาฝีมือของตนเองในเรื่องการวาดภาพได้อย่างรวดเร็วนะคะ เหมือนที่ครูกล้วยแนะนำนักเรียนเมื่อต้นคลิปนะคะ การสร้างสรรค์ผลงานวาดภาพย่อมมีสิ่งที่ชื่นชม และสิ่งที่ควรปรับปรุง เราควรค้นหาและแก้ไขให้เกิดการพัฒนาในผลงานทัศนศิลป์ของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ครูกล้วยมีภาระงานในแบบฝึกหัดหน้า 46 เดี๋ยวเรามาดูคำชี้แจงกันเลยนะคะนักเรียน ให้นักเรียนวาดภาพระบายสี ภาพธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ตนเองสนใจคนละหนึ่งภาพ แล้วเขียนตอบคำถามให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อนักเรียนวาดภาพระบายสีภาพธรรมชาติของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมตั้งชื่อผลงานของตนเอง และเขียนตอบคำถาม สิ่งที่นักเรียนชื่นชมในผลงานของตนเอง และสิ่งที่ควรปรับปรุง พร้อมเขียนบอกวิธีการแก้ไข ในสิ่งที่นักเรียนควรปรับปรุงในผลงานของตัวเองด้วยนะคะ ทำงานเสร็จแล้ว นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อให้ชัดเจน ถ่ายภาพลงในอัลบั้มวิชาทัศนศิลป์นะคะ ครูกล้วยรอชมผลงานอยู่นะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ